เฮ้ยมีตัวอะไรไม่รู้สีเขียวเขียวอะปาล์มเนี่ยดูดิ
ไหนมีตะปวก
ไม่มันมีตัวสีเขียวเขียวตรงเนี้ย
อ๋อนี่ไงเออตูดเขียวๆหรือว่าน้องเป็นอันนี้
เป็น
เป็นปวกที่กินสารพิษเข้าไป
<laughs> สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ channel ท็อปบี้โทสจ้าคลิปนี้เราจะพาทุกคนไป ตามหาไอโซพอดกันจ้า สืบเนื่องมาจากว่าเราได้เลี้ยงน้องตื้นน้องไอโซพอดนะทุกคนคือน้องน่ารักมากเลยแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งนะทุกคนน้องเขาแบบอย่างเงี้ยคือน้องเขากอดกันแน่นเลยน้องเขาน่าจะจู๋จีกันนะทุกคน ทุกคนดูตรงนี้เขากำลังจู๋จีกันอยู่อะทุกคนทำไมเขาต้องกอดกันกลมขนาดนั้นน่ะ เห็นไหมทุกคนน้องน่ารักมากเลยอะวันนี้เราก็เลยจะไปตามหาน้องไอโซพอดเพิ่มนะคือเราอะเคยออกไปตามหาน้องมาน้องมายาไม่ใช่น้องนางพญามดมาแล้วรอบหนึ่งนะทุกคนแต่เราไม่เจอทุกคนแต่เราพบความจริงที่ว่าบ้านเรานี่แหละเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดนะทุกคนวันนั้นน้องนางพญามดมาเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ดูนะทุกคน
โอ้ my god นี่บ้านเราโดนอะไรบุกเนี่ย
คุณปาดูขาผม ไม่เยอะขนาดนี้
ออกมาแล้ว
ไม่เยอะขนาดนี้เนี่ย
ๆนี่นี่ตัวตัวเมียคุณท็อปนางพญาตัวใหญ่มาก
วันนี้เราเจอแล้วนี่น้องเข้าไปแล้วทุกคน นี่ นี่ทุกคนเราได้น้องนางพญามดมาตอนนี้เขาก็เริ่มไข่แล้วด้วยนะเราก็เลยคิดว่าบ้านเราเนี่ยน่าจะเป็นแหล่งที่สมบูรณ์มาก
ปาดูขาผม
เราอาจจะเจอน้องไอโซพอดก็ได้ใช่ไหมทุกคนงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ท็อปจะรีบตื่นแต่เช้าไปหาน้องไอโซพอดกันทุกคนไปเป็นเพื่อนด้วยนะไปกันจ้าพรุ่งนี้นะจ๊ะ สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคนตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้าปกติไม่ได้ตื่นเช้าแบบนี้นะแต่ว่าตอนเช้าเนี่ยอากาศมันดีอากาศมันชื้นนะอาจจะเจอน้องก็ได้งั้นเดี๋ยวเราไปตามหากันดีกว่าทุกคน น้องน่าจะอยู่ตามแถวไม้ผุๆนะทุกคนเราก็เลยเตรียมกะละมังไปด้วยเผื่อแบบเอาน้องเก็บไว้ในนี้นะทุกคนไป อันดับแรกนะทุกคนเราจะเข้าไปตามหาในนู่น
ในป่าเหรอ
ใช่ไป จุดแรกนะทุกคนเราจะ survey แถวนี้เพราะว่ามันจะมีกิ่งไม้ของต้นมะขามตกลงมาเนี่ยคือต้นมะขามแล้วมันก็จะมีกิ่งไม้เป็นเศษๆอะทุกคนตกลงมาตามพื้นเต็มไปหมดเลยน้องจะอยู่แถวนี้ก็ได้นะ พอจะมีน้องไหมนะทุกคน ไหนอะ ไม่น่าจะมีนะ อุ้ยแต่ว่ามันดูเปราะมากเลยอะถึงน้องอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้ โอ้ my god ตัวอะไรอะอันนี้น่าจะเป็นปวกปะเนี่ย เราจะลองบิดดูนะทุกคนว่ามีอะไรอยู่ในนี้หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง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 อยู่ตรงนี้ โอ้มีตัวอะไรก็ไม่รู้ทุกคนปวกหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยดูดิเดินอยู่เนี่ยทุกคนดุกดิกดุกดิกดุกดิกเนี่ย
ปวกแหละ
น่าจะเป็นปวกนะแล้วน้องไอโซพอดอยู่ไหน เอ้ยแล้วเราก็ลืมใส่ถุงมือนะทุกคน มือเปื้อนหมดเลย
อืม
น้องไอโซพอดไม่เจอเลยเจอแต่ปวกเหลือเนี่ย
ลองดูไม้เล็กๆเหรอ
ใช่ลองดูท่อนไม้เล็กๆโอ้ยเป็นผุยผงเลยไม่มีอะไรอยู่เลยทุกคน เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นตัวอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แน่เลยเนี่ยที่มันวิ่งอยู่ตรงเนี้ยไม่ใช่แน่เลย เขาบอกว่าจะอยู่ตามไม้ผุผุทุกคนต้นมะขามผุไหมอะ
ไม่รู้
ไม่ผุก็แปลว่าไม่มีน้องดิน้องอาจจะอยู่ตามรูอย่างนี้ก็ได้นะทุกคน
ไหนตามรูแบบไหนอะ
นี่ไงตามรูแบบนี้น้องอาจจะเข้าไปอยู่ก็ได้นะทุกคนเนี่ย
แล้วทำไมไม่เอาไฟฉายมา
ลืม ไปเอาอาวุธมาเพิ่มเลยทุกคน ไฟฉายเลยทุกคนเดี๋ยวเราส่องดูดีกว่า ตึ๊บ มีไหมอะ
ไม่เห็นนะ
หรอในขอดูเข้าไปหน่อย ไม่มีอะไรเลย
ในป่าด้านหลังกอนี้มีแน่ๆ
ไอโซพอดเหรอ
งูเห่างูเห่า จะไปจริงเหรอมันลกไป
นี่มันมีกิ่งไม้อยู่แถวเนี้ยขอดูแป๊บหนึ่งได้ไหม อันนี้ไม่ใช่ไอโซพอดแล้วทุกคนแต่ว่ามันคือเห็ดพิษมัตสึเกะ
ไหน
นี่เห็ดพิษเต็มเลย้
โอ เห็ดเต็มเลย
ดงเห็ดนะทุกคน
เขาออกมาดูข้างนอกไหม
ได้เดี๋ยวขอหยิบไปสักสองท่อนนะทุกคน เรามาดูดีกว่าทุกคนว่าเราได้อะไรมาบ้างนะ
ได้ไม้ไง
ใช่เฮ้ยมีตัวอะไรไม่รู้สีเขียวเขียวอะปาล์มเนี่ยดูดิ
ไหนมีตะปวก
ไม่มันมีตัวสีเขียวเขียวตรงเนี้ย
โอ้นี่ไงเออตูดเขียวๆหรือว่าน้องเป็นอันนี้
เป็น
เป็นปวกที่กินสารพิษเข้าไป
<laughs> ปวกอาบยาพิษเหรอตัวสีเขียวเลย เนี่ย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 น้องเป็นหัวสีส้มๆตัวสีเขียวๆอะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองแงะดูนะทุกคนว่าข้างในเนี้ยมีอะไรไหมนะ
เขาคงไม่อยู่ด้วยกันกับปวกหรือเปล่า
โอ้ปวกมากใช่ปวกหรือเปล่าอะทุกคนไม่ค่อยมีความรู้เลยหรือว่าตัวนี้คือตัวอะไร อันนี้ไม่ใช่ไอโซพอดแล้วทุกคน โอ้ my god อย่างเยอะเลยทุกคนทอมคิดว่าไม่น่าจะมีน้องไอโซพอดอยู่ในนี้แล้วแหละ
เขารู้แล้วทำไมปวกเป็นตัวสีเขียว
เพราะว่า
เพราะว่ากินเห็ดพิษเมื่อกี้เข้าไป
นี่ทุกคนแล้วเราก็เจออันนี้ด้วยเราเจอไส้เดือนยาวมากเลยเนี่ย
โอ้ยเราก็เลี้ยงเต็มเลยไหม
ใช่เราก็เลี้ยงเต็มเลย เราเอาเขาไปคืนที่เดิมดีกว่าทุกคนเพราะว่าในนี้ไม่น่าจะมีไอโซพอดนะ
นี่ไงไอโซพอดปะเนี่ยท็อป เนี่ยใช่ไหมอ่ะน้องคนเนี้ย เฮ้ยวิ่งเร็วมากเลยไปแล้ว ใช่ไหมอ่ะหรือไม่ใช่
อืม อืมไม่แน่ใจ หรือเป็นแมลงสาบ ธรรมดาน้องเป็นไอโซพอดหรือน้องเป็นแมลงสาบแต่เขาคิดว่าไม่น่าจะใช่นะอาจจะเป็นแมลงสาบดึกดำบรรพ์นะเปล่า โอเคทุกคนภารกิจเช้านี้ก็หาไม่เจอนะเดี๋ยวท็อปขอไปทำภารกิจกับลูกๆก่อนเดี๋ยวเราเจอกันตอนเย็นนะจ๊ะ อะไรนี่แกงขี้เป็ดนี่ปากหม้อ ทำไมเธอขาดำขนาดนี้เนี่ย
ดำจริงโอ้โห ทำไมขาน้องโหดำเงี้ย ตีหัวโหนกทีหนึ่งเลย
ตีหัวโหนกทีหนึ่ง ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงครึ่งตอนแรกท็อปคิดว่าท็อปจะหาไอโซพอดแถวนี้นะทุกคนแต่ว่าเขายังทำงานไม่เสร็จเลยตอนนี้เขาปรับพื้นที่นิดๆหน่อยๆนะทุกคนก็เลยคิดว่าจะไปหาข้างหลังก่อน
ไปไปไหม
ไป เดี๋ยวขอเก็บน้องหมาก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคนเก็บน้องหมาแล้วเดี๋ยวเราไปหาไอโซพอดกันต่อนะทุกคนตอนนี้บ้านของเราวุ่นวายมากเลย
รถเขาติดหลุมด้วย
ใช่วุ่นวายไปหมดเลยคนเต็มบ้านเลยทุกคน บ่ายแล้วทุกคนมีความพร้อมมากขึ้นเปลี่ยนเป็นรองเท้าบูทนะทุกคนพร้อมลุยเข้าไปในป่าเลย
เป็นไร
กลัวเหยียบน้อง ทุกคนดูวันนี้ดินี่รังมดธรรมชาติข้างล่างเนี่ยท็อปคิดว่าน่าจะเป็นรังที่ใหญ่มากๆเลยแหละ เขากำลังลำเลียงอาหารกันออกมาหรือเข้าไปในรังเนี่ย
เอาออกแล้วก็เข้า
เข้าไป เขากำลังสับสนนะทุกคนว่านี้บ้านเขาว่าเปล่า หรือว่าอันนี้จะเป็นกองกำลังในการเก็บเสบียงโจมตีบ้านคนอื่นนะทุกคนไปเรื่อยแล้วทุกคนไปหาไอโซพอดกันดีกว่า จริงๆอ่ะท็อปอยากไปหาข้างหน้านะทุกคนเพราะว่าเราเอาไม้ไปทิ้งเยอะแต่ว่าน้องก็อาจจะอยู่ตามแถวใบไม้แห้งตรงนี้ก็ได้นะเดี๋ยวท็อปขอหา
เราไม่เอาอะไรมาเขี่ยเลยเหรอ
นี่ไงอาวุธจริงๆอันนี้มันไม่ได้เอามาเขี่ยนะอันนี้มันเป็นแบบที่อย่างนี้ไหม
ปาดเค้ก
ไม่ใช่ปาล์มอันนี้มันเป็นอุปกรณ์ก่อสร้าง เราต้องไปหาที่ไหนถึงจะเจอนะเนี่ยทุกคนขาดเราด้วย
ที่ที่มีมดไม่น่าจะเจอนะมดน่าจะกิน
ใช่ไหม ลุย ลุย ท่อนนี้ก็ได้นะทุกคนท่อนนี้น่าจะมี
เดี๋ยวอันนี้มันไม่ใช่ไม้ผุนะเนี่ยมันคือรากต้นไม้ต้นเนี้ย
มันคือรากต้นไม้ไม่น่าแหละแกะไม่ออก
มันไม่ใช่ไม้ผุ
มันไม่ใช่ไม้ผุอ่ะเป็นไม้จริงไม้จริงๆยังไม่ผุ
มันเริ่มรกแล้วอ่ะเขาไม่อยากไปแล้วอ่ะ
มันมาได้เขาเคยให้อาหารปลาอยู่เนี่ยเขาเดินมาประจำเลยเนี่ยตรงเนี้ย
อันนี้ใช่ต้นกันเกาไหมอ่ะ
อันนี้เหรอ
จะเอาไปปลูกในกรงนก
ปาล์มถามเขาเขาจะถามใครเขาไม่ค่อยมีความรู้เรื่องต้นไม้เลยอ่ะกันเกาเหรอไม่รู้
โหต้นนี้สวยมากเลยเพิ่งรู้มันมีดอก
ต้นนี้เขารู้จักต้นนี้ชื่อว่ากระดิ่งนางฟ้านะทุกคนเพราะว่าดอกมันสวยมากเลยดูสิ
ใต้ต้นไม้สวยๆนี่แหละมันจะมี
เฮ้ยมันอาจจะมีก็ได้นะทุกคนใต้ต้นไม้เนี้ย เนี่ยทุกคนมันมีซากอารยธรรมที่เจาะเป็นรูๆแบบนี้อาจจะเป็นน้องไอโซพอดก็ได้นะทุกคน
มันอาจจะเป็นแมลงอะไรก็ได้ไหม
ใช่อาจจะเป็นแมลงอะไรก็ได้ใบไม้แห้งก็เป็นรูๆอาจจะเป็นน้องไอโซพอดก็ได้แมลงอื่นก็ได้ใช่
แมลงที่ อาจจะเป็นแมลงที่กินใบไม้สดแล้วมันแห้งมันก็เลยหล่นลงไป
ก็เป็นไปได้นะทุกคนขอเวลาหาแป๊บนึง ตอนนี้ขออนุญาตถอดแว่นนิดนึงนะทุกคน
ตอนนี้ดอกดอกจะเต็มหลังแล้ว
แฉะมาก ทุกคนตอนนี้ท็อปหาจนเหงื่อแตกหมดแล้วตากล้องไม่สนใจท็อปแล้วทุกคนเนี่ยสนใจแต่ดอกไม้ นี่จะไม่ช่วยกันเลยเหรอ มัวแต่ถ่ายแต่รูปดอกไม้อะ
โอ้ย บังดอกไม้ดูดิภาพไม่สวยเลย น่าเกลียดมากเลย
หาจนคันตูดแล้วอะทุกคนไม่เจอเลยไม่รู้มันคันตูดยุบยิบยุบยิบหรือเมื่อกี้ไปนั่งหรือเปล่ามันก็เลยคันนะทุกคน
เกี่ยวอะไรกันเนี่ย
นี่ไงปาล์มเขาได้แล้วเดี๋ยวน้องหนีเด้
ไหนจริงเหรอ
นี่อยู่งี้
ไหนอ่ะ
นี่ไงน้องวิ่งอยู่เนี่ย
เฮ้ย มันก็คือแมงสาบตอนเช้าที่เขาเจอเนี่ยตัวเดียวกันเลย
ใช่ไหมน้องเป็นแมงสาบใช่ไหม อ้าวน้องหาย
หุยต้นนี้ก็ดอกสวย
ต้นนี้เขาก็รู้จัก
อันนี้แหละกันเกา
ใช่ต้นนี้ต้นกัน ใช่เหรอ
ใช่แต่มันใหญ่เกินที่จะไปใส่กรงนกนะ
กลิ่นหอมมากเลยอะดอกอะ
นี่ดอกสวยมาก
นี่ปาล์มปาล์มไม้ไม้ไม้อันนี้น่าจะมีน้องอยู่นะทุก
ไม้อะไร ลาก
ไม่ลาก นี่
จริงเหรอ
เป็นไม้เลย นี่ เก็บใส่กล่องตัวอย่างไปวิเคราะห์นะทุกคน
กล่องก็เล็กเกิน
ใส่ยังไงอะก็ต้องถือไปอะ เดี๋ยวเขาชันสูตรตรงนี้เลยปาล์ม
เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าที่บ้านของเราก็มีต้นไม้สวยๆเยอะอ่ะนี่ต้นใหญ่มาก กิ่งนั้นน่าจะมีนะมีเห็ดด้วย
อึ๊บ
นั่นแหละใต้ดินดูใต้ดิน
ท่อนใหญ่มาก
เขาจะอยู่ในไม้หรือเขาจะอยู่ตรงดิน
ตอนนี้เริ่มไม่แน่ใจแล้วทุกคนเพราะว่าหาจากไม้เจอแต่ปลวก ไม่มีอะไรเลยทุกคนโบเบฝนก็จะตกแล้วด้วยทุกคนวันนี้เราจะเจอไหมอะ
เราต้องเลิกหาจากกิ่งไม้ไปหาตามใบไม้ไหม
หรอตรงไหนอะแถวพื้นใช่ไหม
อืม
ได้ เราเริ่มถอดใจแล้วทุกคนมันไม่ง่ายอย่างที่คิดเลยอะเมื่อ
โดนอะไรกัดด้วยเนี่ยที่หน้าเนี่ยเนี่ย
ไหน มดมั้ง
อันนี้จิ๋ว
ยุงมั้ง โดนอะไรกัดอะหรือว่าแมลงสาบตัวนั้นกัด ไม่รู้เหมือนกัน
อย่าเช็ด
เหงื่อมันแตกแล้วเนี่ยดูจี้ท่วมแว่นแล้ว เอายังไงต่อดีทุกคนเดี๋ยวท็อปว่าท็อปจะไปหาข้างหน้าอีกนิดนึงแล้วกัน
ขอให้เจอนะ
ใช่ขอให้เจอนะทุกคนเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะ ระหว่างที่เราไปหานะทุกคนรถเขาก็ยังออกไม่ได้ล้อจมเลย
ติดหลุมนานมาก
ใช่ท็อปว่าท็อปจะไปหาอยู่ตรงนู้นนะทุกคนเดี๋ยวพาไปอยู่ตรงนู้น ไม่มีอะทุกคนแต่ท็อปเจอนี่
ไส้เดือนอีกแล้ว
ใช่ เอาไปรวมกับเพื่อนๆไหม
มันคนละพันกันหรือเปล่า
น่าจะใช่ปล่อยน้องดีกว่า
มันอาจจะนี่ไงเขาขนดินทั้งวันมันอาจจะแบบตกใจเสียง
รบกวนเขาใช่ไหมเขาตกใจ
หนีไปหมดแล้ว
โอ้ไม่เจอทุกคน
นี่โดนอะไรกัดอีกแล้วเนี่ย
ฮะ
ตรงเนี้ย
สงสัยเต็มหน้าแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองเปิดเนื้อต้นไม้ตรงนี้ดูนะทุกคนมันแง้มๆอ่ะขอประทานอภัยนะครับคุณต้นไม้
เดี๋ยวก็หล่นใส่หน้า
ไม่มี ทุกคนภารกิจของเราต้องสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้นะทุกคนเพราะว่าฝนจะตกแล้วโซนไก่ของเราก็ยังทำไม่เสร็จทุกคน
ก็เลยต้องเก็บไก่เข้าบ้าน
เดี๋ยวน้องเปียกไก่นี่ดำแล้วนี่ดำแล้ว วันนี้ทำภารกิจไม่สำเร็จไม่สามารถเจอไอโซพอดได้แล้วทุกคนใครที่หาเจอได้ตามธรรมชาติบอกหน่อยดิว่าหาจากตรงไหนทุกคนหาไม่เห็นเจอเลยใช่ไหมมาหอม
หอมกินไปหมดแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่มาหอมไม่ได้กิน เรากำลังเกณฑ์กองกำลังหาไอโซพอดกันใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ถ้าฝนไม่ตกนะทุกคนไปลงมือ
ลงพลัง
ลงมาลังแท็ก เย้ ใครหาเจอก่อนคนนั้นชนะโอเคไปเลยลุยลุยลุย
ชนะแล้วได้อะไรอ่ะ
ได้ไอโซพอดกลับบ้าน เห็นอะไรในตัวท็อปไหมตรงเนี้ย น้องคือหิ่งห้อยนะทุกคนดูดิก้นกระพริบปิ๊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 บเลย
น้องอยาก
บินแล้วบินแล้วบินแล้ว
สงสัยน้องอยากนอนกับอาท็อป
น้องไม่ยอมไปบินนะ อุ้ยไปแล้ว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 